Soon she'll wake and paint again. Paint a new number, ticking down every year. One stroke, and every one of that age vanishes into nothingness.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นัท MYRO Gaming นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์เกี่ยวกับฉากจบนะครับของเกม Clair Obscur Expedition สามสิบสาม กันนะครับ ก็เรียกได้ว่าเว้นระยะไว้สักพักหนึ่งนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆได้อิ่มเอมกับเนื้อหาแล้วก็เกมนั่นเองนะครับ นัทคิดว่าประมาณเดือนหนึ่งก็น่าจะได้เวลาอันเป็นสมควรแล้วที่เราจะมาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์เกี่ยวกับฉากจบนะครับในเกม Clair Obscur Expedition สามสิบสาม กันนั่นเองนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับมีสปอยเนื้อเรื่องนะครับตัวละครต่างๆ รวมถึงฉากจบในเกม Expedition สามสิบสาม นั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากจะข้ามไปนะครับสามารถที่จะข้ามไปก่อนแล้วก็เล่นให้เสร็จหรือว่าจะดูยูทูบเบอร์ต่างๆที่เพื่อนๆชอบนั่นเองให้จบแล้วก็ค่อยกลับมาแล้วเราก็มาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันก็ได้นั่นเองนะครับอ่ะก็เริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับฉากจบนะครับของเกม Expedition สามสิบสาม นะครับนัดให้นิยามคำสั้นๆตาม thumbnail ของนัดเลยก็คือเพราะความสูญเสียมันจึงสมบูรณ์แบบนั่นเองนะครับก็ทิ้งไว้ให้เป็นปลายเปิดแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนมีมีคำนิยามในฉากจบของเกมก็สามารถที่จะพิมพ์ได้ในคอมเมนต์เลยนั่นเองนะครับมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเกมนี้นะครับทุกคนน่าจะเห็นภาพแล้วว่าถึงแม้ว่าจะเป็นแค่เกมนะครับแต่มันสามารถที่จะสะท้อนหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตจริงได้อย่างมากเลยทีเดียวนั่นเองนะครับซึ่งหลายๆคนนะครับน่าจะเหมือนกับเข้าใจอยู่แล้วว่าสิ่งที่เราทำนะครับในชีวิตจริงเนาะเอ่อเราก็จะทำสิ่งที่เราคิดว่ามันดีที่สุดนะครับในกับตัวเราหรือว่ากับคนที่เรารักหรือว่ากับคนรอบตัวนั่นเองนะครับซึ่งมันไม่เกินจริงเลยและสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นในเกม Expedition สามสิบสาม เหมือนกันนั่นเองนะครับซึ่งหลายคนนะครับอาจจะมองว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นเรื่องเห็นแก่ตัวหรือเปล่านะครับแต่ในนิยามแล้วก็เขาเรียกว่า definition หรือความหมายของตัวเกม Expedition สามสิบสาม ที่สื่อออกมาเนี่ยเขาไม่ได้มองว่ามันเป็นเหมือนกับความเห็นแก่ตัวเนาะไม่ใช่ selfish นะครับมันเป็นการมองเหมือนก็เป็น self interest หรือว่าเป็นเป้าหมายของตัวละครในเกมนั้นๆมากกว่าเพราะว่าอะไรครับมันจะมีความแตกต่างเกี่ยวกับชีวิตจริงอยู่อย่างหนึ่งเพราะว่าในตัวเกมนะครับเพื่อนๆจะทราบอยู่แล้วว่าแต่ละตัวละครจะรู้วันที่เขาจะต้องโดนกรอมาชหรือว่าวันที่เขาจะต้องจากโลกนี้ไปนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็น ห้าสิบ สี่สิบเก้า หรือ สามสิบสี่ ตอนที่โซฟีออกไปหรือว่า สามสิบสาม ในกลุ่มสำรวจ สามสิบสาม นั่นเองครับฉะนั้นการที่ตัวละครหรือว่า เอ็น พี ซี ในเกมเนี่ยจะยึดมั่นนะครับใน สิ่งที่ตนเองต้องการเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ผิดเลย และแต่ละตัวละครนะครับ แต่ละ เอ็น พี ซี นะครับก็จะมีความต้องการที่แตกต่างไปนั่นเองนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเห็นจุดนี้ได้ตั้งแต่ตอนเริ่มเกมเลยก็คืออย่างเช่นกุสตาฟกับโซฟีที่เหมือนกับเขางอนกัน ถึงแม้ว่าโซฟีจะจากไปแล้วก็ตามแบบภายในไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับ แต่ทั้งคู่ก็ยังงอนกันอยู่เพราะว่าโซฟีต้องการที่จะอะไรครับ ต้องการที่จะไม่มีลูกนะครับ แต่กุสตาฟต้องการที่จะมีลูก แต่เหตุผลของโซฟีก็คือเพื่อที่จะเออไม่ให้เด็กที่เกิดมาหรือว่าลูกของโซฟีกับกุสตาฟที่เกิดมาแล้วนะครับ ต้องเป็นเหมือนกับเด็กกำพร้าไม่มีคนเลี้ยงดูอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ มันก็ทำให้เกิดเหมือนกับความแตกต่าง แต่ก็เป็นความแตกต่างที่สวยงามนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่นันอยากจะพูดก่อนเนาะ ซึ่ง ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ เราจะเห็นนะครับว่า ความต้องการนะครับ หรือเป้าหมายของตัวละครหรือว่าในกลุ่มสำรวจเนี่ย นะครับ มันทำให้เกิดนะครับ มันทำให้เกิดการเดินทาง การต่อสู้ การพบเจอ การสูญเสีย จนถึงการตัดสินใจที่ยากที่สุดนะครับ ในชีวิตของตัวละครหรือว่าของเรานั่นเองนะครับ จนเกิดเป็นฉากจบของเกม Expedition สามสิบสาม นั่นเองนะครับ ด้วยความที่ฉากจบนะครับ มันจบได้สองแบบนะครับ และ บังเอิญนะครับ ผู้พัฒนาก็เปิดเหมือนกับจบแบบปลายเปิดด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกแล้วก็อ่ะโอเคสรุปได้แล้ว แต่มันก็ยังเป็นปลายเปิดที่สามารถที่จะต่อยอดไปได้และทำให้นะครับ ผู้เล่นได้คิดต่อหรือว่าอินหรือว่าค้างคากับสิ่งที่ตัวเองตัดสินใจไปนั่นเองนะครับ มันเลยทำให้ในความรู้สึกของนัทนะครับ นัทชอบฉากจบทั้งสองฉากนะครับ เพราะว่า ทั้งสองฉากเนี่ยครับ มันต้องการที่จะสื่อถึงชีวิตจริงนะครับ ได้แบบเหมือนกับเรียลๆได้แบบจริงๆเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งในฉากจบของเกมนะครับ ไม่ว่าเราจะเลือกทางไหนนะครับ ไม่ว่าเราจะเลือก Verso หรือ Maelle นั่นเอง มันจะมีราคา ที่เราจะต้องจ่ายเสมอนั่นเองนะครับ อันนี้เพื่อนๆน่าจะเข้าใจแล้วนะครับ ถ้าเราเลือก Verso เราก็ต้องยอมทิ้งนะครับ ชีวิตในภาพวาดไป ถ้าเราเลือก Maelle ถูกต้องไหมครับ ถ้าเราเลือก Maelle นะครับ เราก็ต้องยอมสละชีวิตในชีวิตจริง หรือว่าครอบครัวของอลิเซีย ไปนั่นเองนะครับ ซึ่งมันเหมือนในชีวิตจริงมากๆนะครับ เราไม่สามารถที่จะได้ทุกอย่างนะครับ คุณก็ต้องได้อย่างและก็เสียอย่างนั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆเล่นจนจบแล้วและเข้าใจในสิ่งที่ทางตัวเกมต้องการจะสื่อ และได้ดูฉากจบทั้งสองแบบแล้วเนี่ย เพื่อนๆจะรู้เลยว่า ในความเป็นจริงเนี่ยสิ่งที่เดฟต้องการจะสื่อเนี่ยครับไม่มีฉากไหนผิด ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ไม่มีฉากไหนนะครับ เหมือนกับถูกทั้งหมดนั่นเองนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบแล้วก็สิ่งที่เราอยากจะให้เหมือนกับ gameplay ของเรามันเป็นไปนั่นเองนะครับ เพื่อนๆอยากจะใช้ชีวิตอยู่ในภาพวาด เพื่อนๆก็เลือก Maelle ถูกต้องไหมครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะเหมือนกับอยู่ในชีวิตจริง move on นะครับ เพื่อนๆก็เลือก Verso นั่นเองนะครับ ซึ่ง มันก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับ แล้วก็ถึงแม้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ หลายๆเหตุผลนะครับไม่ว่าจะเป็นเหมือนกับ นัทใช้คำว่า public opinion แล้วกันนะครับหรือว่าสื่อต่างๆหรือยูทูบเบอร์ต่างๆหรือแม้แต่เว็บไซต์ต่างๆนะครับเขาจะบอกว่าเออ Verso เนี่ยเป็นเหมือนกับ best ending นะครับส่วน Maelle เนี่ยมันจะเป็น bad ending นั่นเองนะครับซึ่งอย่างที่ท่านบอกไปนะครับแต่ละทางเลือกนะครับมันเป็นคำตอบนะครับของสิ่งที่ ตัวละครนั้นๆนะครับคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับมันไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนะขึ้นอยู่กับว่าเรานะครับเลือกที่จะเข้าข้างหรือว่าเราเลือกที่จะ อินกับบทไหนมากกว่านั่นเองนะครับอ่ะเรามาวิเคราะห์กันเลยละกันนะครับก็จะเลือกเลือกไปเป็นแต่ละฉากจบนั่นเองนะครับเรามาดูฉากจบแรกนะครับฉากจบแรกก็คือเลือก Verso นั่นเองครับ Verso ชนะ Maelle นะครับ A Life to Love นั่นเองนะครับหรือว่าเป็นฉากจบที่หลายๆคนนะครับหรือว่า Public Opinion ยกให้เป็น Good Ending นะครับแต่สุดท้ายมันก็จะมีคำถามเกิดเกิดขึ้นมาว่า Good Ending ของใครล่ะถ้าสมมุติเพื่อนๆชอบลูเน่เพื่อนๆชอบเซลมันก็ไม่ใช่ Good Ending ถูกต้องไหมถ้าเพื่อนๆเป็นมาเอลมันก็ไม่ได้เป็น Good Ending ทั้งหมดเพราะว่าสุดท้ายมาเอลก็ไม่ได้อยากใช้ถ้าเอาตรงๆไม่ได้อยากใช้ชีวิตเหมือนกับเป็นวิญญาณอยู่ในชีวิตจริงแต่ ก็จำเป็นนั่นเองนะครับเพราะว่าเขาไม่สามารถจะพูดได้ถูกต้องไหมมันทรมานแค่ไหนเพราะว่ามาเอลเขาก็เป็นคนพูดเองว่าเขาไม่อยากจะใช้ชีวิตโดยที่ไม่สามารถพูดไม่อยากจะแบบ ถูกมองข้ามถูกเหมือนกับละเลยไปหลังจากเกิดเหตุไฟไหม้นั่นเองนั่นเองนะครับก็มันก็สามารถที่จะพูดได้นั่นเองนะครับ ซึ่งเราอาจจะมองว่ามันเป็น good ending ของคนในตระกูลเดสเซนเดรก็คือในชีวิตจริงใช่ครับแล้วก็เป็น good ending ของ Verso และวิญญาณของ Verso ที่วาดรูปก็ใช่อีกนั่นเองนะครับแต่อย่างที่ท่านบอกไปนะครับแต่มันกลับเป็น bad ending ของ Maelle นะครับที่ต้องเผชิญกับชีวิตจริงและการที่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีตัวตนและตัวละครในรูปวาดที่สุดท้ายก็ต้องหายไปนั่นเองนะครับไม่ได้ใช้ชีวิตในภาพวาดก็คือเหมือนกับเราเราอินมามากๆแต่สุดท้ายมันก็จบแบบนี้มันก็ขัด feel เหมือนกันนะครับซึ่งฉากนี้นะครับเป็นการแสดงให้เห็นถึงความต้องการของ Verso ที่ตัว Verso เองเนี่ยไม่อยากจะใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ ไม่มีวันจบหรือไม่อยากให้วิญญาณของ Verso เองเนี่ยต้องวาดรูปไปตลอดแบบนี้อีกแล้วนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเราอ่าน journal ของ Verso เราจะเห็นถึงพัฒนาการและก็การขัดแย้งในเป้าหมายของ Verso ได้เป็นอย่างดีอย่างชัดเจนเลยนั่นเองนะครับซึ่งตอนแรกนะครับ Verso เนี่ยยังเจอกลุ่มนักสำรวจต่างๆหรือแม้แม้แต่กระทั่งแฟนของเขานะครับเขายังคิดว่าเขาสามารถที่จะคุยกับเอลีหรือว่าเพนเทรสเนี่ยแล้วก็คือแม่ของมาเอลนั่นเองนะครับเพื่อว่าตัวละครที่ตายไปแล้วแล้วก็กลับมานะครับเพื่อที่จะหยุดกรอมมาร์ชนั่นเองนะครับแต่สุดท้ายเมื่อ Verso ได้รู้ความจริงนะครับว่า มันเป็นเพียงภาพวาดหรือไม่สามารถที่จะทำได้หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เป้าหมายและความต้องการของเวอร์โซก็เปลี่ยนไปทันทีนั่นเองนะครับเวอร์โซเลือกที่จะหันหลังให้กับครอบครัว เลือกที่จะอยู่แบบโดดเดี่ยวนั่นเองนะครับ ซึ่งฉากจบนี้ก็คือเป็นการให้มาเอลหรืออลิเซียเนี่ยได้เผชิญโลกแห่งความเป็นจริง หรือภาษาอังกฤษก็คือ move on with life นั่นเองนะครับ ซึ่งก็เป็นฉากที่เรนอร์เนี่ยโอเคด้วยเหมือนกัน ส่วนตัวละครต่างๆที่อยู่ในภาพวาดนั้น ก็จำเป็นจะต้องโดนลบหรือว่าหายไปนั่นเองนะครับ ซึ่งฉากจบนี้นะครับก็สมกับชื่อว่า A Life to Love นะครับ น่าจะเป็นตอนจบที่อยู่กับชีวิตจริง อยู่กับความเป็นจริงมากที่สุดนะครับ เดินหน้าต่อและเผชิญกับความจริงในโลกแห่งความเป็นจริงนะครับ Life goes on even it is bad นั่นเองนะครับ ก็คือโลกมันก็หมุนไปนั่นเองนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะยากหรือแย่เพียงใดนะครับเรามาดูอีกฉากหนึ่งละกันนะครับ อีกฉากหนึ่งเนี่ยน่าจะถูกใจหลายๆคนนั่นเองนะครับ ก็คือการที่เราเลือกมาเอลนะครับ หรือว่า A Life to Paint นะครับ ฉากจบนี้นะครับในมุมมองของผมนะ ผมเนี่ยชอบนะครับตอนแรก แต่พอดู cutscene จบแล้วมันมันหดหู่แปลกๆ มันมันสุข มันมีความสุข แต่มันไม่ได้สุขแบบเต็มเต็มมันไม่ได้สุขแบบอิ่มเอมอะเหมือนกับว่าเราอะจำเป็นจะต้องกักขังเวอร์เซอร์ไว้ให้เป็นทาสนั่นเองนะครับ แบบเราต้องบังคับใครคนหนึ่งเพื่อให้เรามีความสุขอย่างเงี้ยนั่นรู้สึกว่าเออมันมันก็จบแบบขัดแย้งในตัวของมันเหมือนกันนะครับ ซึ่งฉากนี้นะครับหลายคนยกให้เป็น bad ending นะครับ แต่จริงๆ อย่างที่นัทได้บอกไปเบื้องต้นแล้วนะครับว่าถ้าเรามองถึงเหมือนกับจุดประสงค์ของ dev จริงๆ หรือว่ามองตัวเกมแบบเป็นกลางจริงๆนะ ไม่มี good หรือ bad ending หรอกครับ ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับของเราหรือว่าเพื่อนๆมองในจุดของ เอ็น พี ซี ตัวไหน เพื่อนๆชอบลูเน่หรือเปล่า เพื่อนๆชอบเซลหรือเปล่า เพื่อนๆชอบไมเอลชอบเวอร์โซอยากจะให้เหมือนกับโซฟีกุสตาฟ happy ending หรือเปล่านั่นเองนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของเพื่อนๆนั่นเองนะครับ ซึ่งฉากนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นฉากที่มาเอลเนี่ยได้ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการแบบต้องการจริงๆนั่นเองนะครับต้องการที่จะหลบหนีจากความจริง ต้องการที่จะสามารถพูดได้ ต้องการที่จะเหมือนกับลบฉากไฟไหม้ออกไป ซึ่งคล้ายๆกับเอลีนแม่ของมาเอลหรือแม่ของอลิเซียนั่นเองนะครับ และเราสามารถมองเห็นได้ว่าเนี่ยการที่มาเอลเลือกอันเนี้ยเป็นการช่วยตัวละครในโลกของภาพวาด เพื่อให้ได้ดำเนินชีวิตต่อไปนั่นเองนะครับ แต่ก็ต้องแลกมากับเวลาและความเศร้าโศกของครอบครัวในชีวิตจริงนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเรามองฉากจบแล้วเรารู้สึกถึงความสุขที่ไม่สุขแท้บนใบหน้าของมาเอลก็คือตรงฉากขาวดำนะ รวมถึงหน้าของเวอร์โซตอนเล่นเปียโนแล้วนะครับ เออเราจะเห็นได้เลยนะครับว่า มันมันมีอะไรสักอย่าง แต่ในทางกลับกันนะครับ ตัวละครอื่นๆ ก็คือภาพวาดนั่นเองนะครับ กลับมีความสุขนะครับ ยิ้มแย้มแบบเต็มอิ่มแบบเต็มอิ่มจริงๆนะครับ แม้กระทั่งลูเน่หรือเซลเองก็ตามนั่นเองนะครับ ซึ่งในมุมมองของนัทนะครับ มันเป็นการสื่อว่ามาเอลเนี่ยเป็นคนที่ต้องแบกรับความจริง คือเป็นคนที่ต้องรู้ความจริงไว้นั่นเองนะอาจจะไม่ใช่แค่คนเดียวนะ เพื่อแลกกับการที่ตัวมาเอลเนี่ย ไม่ต้องเจอตัวตนของตัวเองหลังเหตุไฟไหม้นะครับ และได้มีโอกาสได้ใช้ชีวิตนะครับกับเพื่อนๆของตัวเองในโลกแห่งภาพวาด และก็ยังคงอยู่ตลอดไปนั่นเองนะครับ ซึ่งอีกคนเนี่ยไม่พูดไม่ได้เนาะที่ต้องแบบแบกรับนะครับความทรมานไว้ก็คือเวอร์โซนั่นเองนะครับ เพราะว่าเวอร์โซนะครับมันเหมือนกับวิญญาณนะครับที่อยู่นั่นเองนะครับเป็นภาพวาดที่อยู่นะครับ ก็ไม่แปลกใจเลยที่เวอร์โซนะครับ จะต้องนะครับ จะต้องเหมือนกับขมขื่นนะครับ จะต้องเหมือนกับต้องต้องจำเป็นจะเป็นทาสหรือว่าจำเป็นที่จะต้องเหมือนใช้ชีวิต คู่กับมาเอลในโลกภาพวาดนี้นั่นเองนะครับ และที่รองลงมาก็คงเป็นครอบครัวของมาเอลในชีวิตจริงที่ต้องดูลูกสาวตัวเองนะครับ เหมือนกับเป็นภาพซ้ำนะครับที่ทางเรนอร์ใช่ไหมครับทางแคลร์นะครับต้องมองดูเอลีนนะครับที่เอลีนเนี่ยเคยหมกมุ่นอยู่กับชีวิตในภาพวาดมากกว่าชีวิตจริงนั่นเองนะครับฉากจบของเกมทั้งสองนะครับให้ให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในนั้นจริงๆนะครับแล้วก็การตัดสินใจต่างๆนะครับมันทำให้เรารู้สึกอย่างนั้นจริงๆเพราะเกม Expedition สามสิบสาม ทำให้เราอินกับตัวละครเนื้อเรื่อง Background Story แบบอินแบบอินอินจริงๆเลยนะ จึงไม่แปลกที่ฉากจบมันจะจบแบบ bitter sweet นะครับ หวานแต่ขมหรือว่าขมแต่ก็หวานนั่นเองนะครับ แม้ Clair Obscur Expedition สามสิบสาม จะเป็นแค่เกมนะครับ แต่เป็นเกมที่สะท้อนความจริงของชีวิตนะครับได้มากเลยทีเดียว และทำให้เรารู้สึก ทุกๆอย่างจากในเกมสู่ความรู้สึกของเราจริงๆนั่นเองนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่เล่นเกมจบแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์พูดคุยได้นะครับ ว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง ชอบฉากไหนอยากให้เป็นยังไงนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ได้ด้านล่างเลยนะครับ ส่วนตัวนัทนะครับนัทก็ ขนาดผ่านมาแล้วเดือนหนึ่งนะครับ เล่นเล่นตั้งแต่ช่วงแรกๆเลย ก็ยังอินไม่หายนะครับ เรียกได้ว่ารอ ดี แอล ซี แล้วนั่นเองนะครับ ไม่ว่าทางตัวเกมนะครับจะไปในทิศทางไหนนะครับ ไม่ว่าจะเหมือนกับมี ดี แอล ซี มี story เกี่ยวกับเรื่องฉากไฟไหม้ หรือแม้แต่กระทั่ง Writer กับ Painters หรือเหตุการณ์ต่างๆนะครับ นัดโอเคหมดนะครับ ขอแค่ มีเนื้อเรื่องให้เราได้เสพนั่นเองนะครับสำหรับ Clair Obscur Expedition สามสิบสาม ครับ